ใบขับขี่ผมมีนะครับแต่ไม่ได้พกมานะครับ แล้วมาข่มขู่ ทุบกระจกผมจนผมตกใจเลยนะครับ
เอา ใบขับขี่ไม่มีนะ
เล่นผมจนผมตกใจเลยนะครับ
มาเร็วมาเลยลงมาก่อนนะลงมาลงมาลงมาไม่เป็นไรลงมา
คุยตรงนี้ก็ได้ครับ คุยตรงนี้ก็ได้ ใครอยู่ใกล้ตรงนี้แวะด้วยนะครับพี่ เอา
มาลงมาลงมา
ดูนะครับ
นี่ผมขนาดกันคุณหนี
ดูนะครับ
การคุณกันคุณหนีไป
ยึด
ลงมาลงมา
ถอดกุญแจดูนะครับ
ลงมา
ดูนะครับ
อย่านะครับ
ดูนะครับ คืนอะไรเลยผมอยู่บนรถแล้วมาดึงผมอ่ะ
ไม่ความผิดมัน
ตอนนี้แล้วดันผมเนี่ยดันมานี่
เราก็ลงมา
นี่ไงนี่ดูมือผมนี่
ไม่ผมอยู่บนรถเนี่ยคุยกับผมก็ได้เดี๋ยวผมคุยกับเถ้าแก่ผมก่อน
ผมเนี่ยผลักมือคุณเนี่ย
เมื่อกี้ผมถ่ายผมไลฟ์สดอยู่คุณมาดึงกุญแจผม
ผมแจ้งคุณว่าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนั่นหนึ่ง
ขัดขวางอะไรผมนั่งอยู่บนรถ
นั่นแหละเมื่อกี้
ครับตอนนี้ใครผ่านเส้นนี้แวะเลยนะครับ
ดูแดงไหมนี่มือผมแดงเลยนี่ ลงมาลงมาดีๆลงมาลง
อะไร
ลงมาลงมา
คุณครับ
จะลงไปไหนจะให้ผมลงไปไหน
มาลงมา
เดี๋ยวผมรอให้เถ้าแก่ไม่ต้องเดี๋ยวผมรอให้เถ้าแก่ผมเอาใบขับขี่มาให้
เอาใบขับขี่มาครับ
ในขณะที่คุณขับรถคุณไม่มีใบ
ขับขี่ไม่ได้
ใบขับขี่วันนี้ผมไม่ได้พกมาพี่
ใบขับขี่คุณไม่ได้พกมาแต่คุณรู้ว่าคุณต้องมาขับรถทำไมคุณไม่พกมา
วันนี้ผมลืมพกมาก็ผมบอกว่าผมลืมพกมา
ครับ
ความผิดก็
รถบรรทุกพ่วงอย่างขนาดนี้โดยที่ไม่มีใบอนุญาต
ผมเข้าใจผิด
พกพาใบอนุญาต
ผิดก็คือผิดครับผิดก็คือผิด
แต่คุณไม่ฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่
อะไรคุณมาขู่ให้ผมลงรถอย่างเดียวเลย
ลงมาลงมา
นี่นะครับเมื่อกี้ดึงกุญแจผมนะครับ
มาลงมาลงมา
เจ้าหน้าที่เรียกขอตรวจสอบ
แล้วคุณไม่สามารถที่จะคุณไม่ลงมาตรวจสอบแล้วก็ผลักตำรวจ
ไม่เป็นไร
คุณตำรวจแดงนี่มือแดงพี่นี่
โอ้โหผลักคุณตำรวจคุณตำรวจทำไมคุณตำรวจกล้าพูดครับ ผมนั่งอยู่บนรถ
ผมแจ้งข้อหาคุณขัดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ผมนั่งอยู่บนรถ คุณมาดึงกุญแจผมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยรถกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่
ผมไม่ต้องการให้คุณเดี๋ยวคุณจะหนีเพราะรถคุณน่ะมันใหญ่
ผมจะหนีไปไหนผมรถผมจอดอยู่นี่ เรียกผมจอดผมก็จอด มาข่มขู่ผมงี้ผมก็กลัวดิผมคนขับรถอ่ะ
อาการคุณเสพหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ล่าสุดบอกว่าผมเสพไม่เป็นไรผมบริสุทธิ์ครับเดี๋ยวเถ้าแก่ผมมาผมลงตรวจเยี่ยวให้นะครับ
ต้องให้ความร่วมมือนะ
ผมให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าจะผลักตำรวจอย่างนี้
ผมไม่ได้ผลักนะครับเขาบอกว่าผมผลักตำรวจนะครับ
นี่ผมเคล็ดเลยเนี่ย
เมื่อกี้คุณดึงผม
ไม่ใช่
คุณดึงผมลงจากรถถ้าผมหัวทิ่มไปใครรับผิดชอบ
ให้ลงมาก่อน
ใครรับผิดชอบผมถามหน่อย
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จับ
จับแล้วจับแล้วมันเหยียบแล้วจับผมจับแล้วตรงนี้
คันนี้จับ
ทีนี้ ตอนเนี้ย ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอีกข้อหานึงนะผมบอกให้ลงมาคุณไม่ลงมานะครับ เพราะคุณไม่ลงมาคือขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ความผิดอะไรผมความผิดอะไรเนี่ยผมผิดอะไรผมยังไม่รู้เลย
นี่ไงแจ้งข้อหาทำไม
ผมผิดอะไรผมยังไม่รู้เลย ผมขับรถมาผมวิ่งเลนซ้ายด้วย ความไวไม่ถึง 80ด้วยซ้ำ
ใบขับขี่แล้วก็ไม่มี
เดี๋ยวใบขับขี่เดี๋ยวผมเอาให้ครับ
โทรหาเถ้าแก่ยัง โทรหาเถ้าแก่ก่อนแล้ว
เอ หลิว หลิว หลิวโทรหาไอ้เถ้าแก่ให้อ้ายเนี่ย เอ้ย ให้เฮาเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่หนีไปไหน ผมไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
โทรหาเถ้าแก่ยังอ่ะ
เดี๋ยวผมโทรครับ เดี๋ยวผมโทรแป๊บนึงครับ
โทรเลย
ครับ ผมไม่หนีไปไหนหรอกพี่ ผมคิดว่าผมไม่มีความผิดอะไรนอกจากไม่พกใบขับขี่แค่นั้นเอง ใบขับขี่ผมมีแต่ผมลืมเอามา
ใบขับขี่
ครับ ความผิดผมไม่พกใบขับขี่ผมยอมรับ ผมยอมรับครับ ผมยอมรับว่าไม่พกใบขับขี่มา ผมลืม
มันก็ผิดแล้วนั่นไง
ก็ไม่เป็นไร อันนี้ผิดก็ผิดไป
แล้ว
แต่เมื่อกี้มาเปิดประตูแล้วมาดึงกุญแจจากผมไปเนี่ยมันไม่ใช่ครับ